และอยากเล่น Ghost of Tsushima เนี่ยต้องเป็นสเปคอะไรและขั้นต่ำคืออะไร วันนี้มาคุยกันครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU นะครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะคุยกันเรื่องเกมที่กำลังมาแรงบน พี ซี มันเป็นเกมแนวซามูไรที่ภาพสวยมากๆนะในเกมนี้ผมก็เล่นนะใน พี เอส สี่ เมื่อก่อน เกมเนี่ยเพิ่งวางจำหน่ายบน พี เอส สี่ ในปี สองพันยี่สิบ หรือ สี่ ปีที่แล้ว แต่เหลือเชื่อนะ ภาพโคตรสวยเลย ก็คือเป็นเกมแนวซามูไรย้อนยุคของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งมันให้ความสมจริงฉากการต่อสู้ทั้งการ Battle ทั้งการ Combat หรือว่าการ movement หรือว่า environment อย่างเช่นใบไม้ต้นหญ้าแสงอะไรต่างๆนานาเรียกได้ว่าเตะอันดับ top five แน่นอน ในเกมที่ภาพสวยสุดในโลก ทั้งทั้งที่มันออกมาแล้ว สี่ ปีนะ นี่คือผลงาน Exclusive ที่ตอนแรกเนี่ยวางจำหน่ายบน พี เอส โฟร์ ปัจจุบันก็ พี เอส ไฟว์ อะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่ว่าหลังจากนั้นนะครับ มันได้ทำการลง พี ซี ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ นี่ก็คือถัดมาอีก สี่ ปีเนี่ย Ghost of Tsushima เนี่ย ตอนแรกก็จะเป็นใน PlayStation หรือว่า Sony Exclusive สุดท้ายก็ลง พี ซี นี่คือเกมที่ผลิตโดยทีมงานที่เรียกว่า Sucker Punch Production นะครับ ที่ประสบความสำเร็จมากๆนะ บางคนเล่นจบ ยี่สิบ รอบก็มี บางคนเล่นแล้วแบบถ่ายรูปชมมงชมวิวก็มี ถือว่าเป็นเกมนึงที่สมจริง เป็นแนว Action Adventure ที่เล่าเรื่องของจินซาไกนะครับ จินซาไกเนี่ยก็คือซามูไรหนุ่มที่ต้องปกป้องเกาะซูชิมะนะครับ Ghost of Tsushima เนี่ยจะเป็นเกาะอันหนึ่งนะครับ ก็คือจากการลุกรานของชาวมองโกนั่นเองคือมองโกเนี่ยมาลุกรานเกาะซูชิมะนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเป็นซามูไรญี่ปุ่นที่จะต้องปกป้องเกาะตัวนี้ให้มันปลอดภัย แล้วก็แบบทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะครับ เกมซามูไรญี่ปุ่นเนี่ยเยอะ แต่เกมแนวแนวซามูไรญี่ปุ่นเนี่ยที่โด่งดังที่สุดก็คงเป็นเกมนี้รับรางวัลเป็น Game of the Year อย่างล้นหลามนะนั่นคือ Ghost of Tsushima นั่นเอง ผมต้องบอกเลยว่า Ghost เนี่ยเป็นเกมที่ภาพสวย แต่ไม่ได้กินสเปคเยอะเหมือนภาพที่มันออกมานึกภาพออกไหมฮะ มันภาพ optimize มาดี แล้วทำให้การ์ดจอตัวเบาๆ ก็สามารถเล่นได้ และที่ไม่หนำซ้ำเนี่ยมันยังรองรับ ดี แอล เอส เอส สาม เอ เอฟ อาร์ สาม Frame Gen มันก็รับทำให้การ์ดจอที่ไม่แรงสามารถเล่นได้ แล้วการ์ดจอที่แรงสามารถแรงกว่าเดิมได้ เพราะว่ารองรับทั้งคู่เลย ดี แอล เอส สาม Frame Gen เอ เอฟ อาร์ สาม Frame Gen ก็โหดแล้วนะถูกต้องไหม แล้วก็รวมถึงอย่าง Intel เอ็กซ์ อี เอส เอส ด้วยนะครับ แล้วก็รองรับจอ Ultra Wide นะ คืออัตราส่วนที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นั่นเอง ใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้ก็จะเป็น Ghost of Tsushima Director Cut สามารถสั่งซื้อล่วงหน้าได้แล้วนะครับ ที่บน Steam ก็คือหรือ Epic Games Store เนี่ยในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ฉบับ Director Cut เนี่ยก็จะได้ ดี แอล ซี ไปแล้วหมดแล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้สเปคขั้นต่ำที่เขาเขียนไว้นะ ปรับ Very Low เล่นบน เจ็ดร้อยยี่สิบ พี สามสิบ เฟรม จริงๆแล้วไม่มีใครเล่นหรอก Intel เนี่ยจะเป็น Core ไอ สาม เนี่ย เจ็ด เจ็ดพันหนึ่งร้อย ปัจจุบันไม่มีขายแล้ว ปัจจุบันนี่ก็คือ ไอ สาม Gen สิบสอง เรียบร้อยแล้ว กับ เอ เอ็ม ดี Ryzen สามพันสองร้อย เนี่ยไม่มีขายก็คือในปัจจุบันเนี่ยที่ iHAVE ขายมันแรงกว่า ไอ สาม Gen เจ็ด เยอะ แล้วก็ Ryzen สามพันสองร้อย อีกเยอะพอสมควรนะครับสำหรับการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็น จี ที เอ็กซ์ เก้าหกศูนย์ สี่ กิกมันประมาณ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ Ti เท่านั้นเองนะเพราะปัจจุบัน iHAVE ก็ไม่มีขายแล้วใช่ป่ะดังนั้นเนี่ยหนึ่งหกห้าศูนย์ เล่นได้ แล้วก็ rtx ห้าพันห้าร้อย XT เจอ หกพันห้าร้อย XT ตบไปก็เรียบร้อย แรม แปด กิกเองครับ Storage เจ็ดสิบห้า กิกแล้วเขาบอกว่าแนะนำให้ใช้ เอส เอส ดี โอ เอส เป็น Windows สิบ ครับ หกสิบสี่ บิต ถ้าคุณต้องการปรับกลางปรับ Medium Setting นะครับที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยที่ หกสิบ เฟรม ถ้าอยากเล่น หกสิบ เฟรมที่ Full เอช ดี ปรับกลางนะครับต้องเป็น ไอ ห้า แปดพันหกร้อย ไอ สาม Gen สอง ก็กินละ เพราะ ไอ สาม Gen สอง มันแรงเท่า ไอ เจ็ด Gen แปด รวมถึง Ryzen ห้า สามพันหกร้อย เจอแค่ ห้าพันห้าร้อย ก็หงอยละ หรือว่าเจอ สี่พันห้าร้อย ก็ได้ละนะครับดังนั้นเนี่ยผมเราพยายามเปรียบเทียบในปัจจุบันนั่นเอง แล้วก็การ์ดจอเนี่ย rtx สองศูนย์หกศูนย์เนี่ยผมมองว่า สามศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยถึงแม้จะแรงน้อยกว่าแต่ก็เล่นได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันมี เอฟ เอส อาร์ สาม Frame Gen เข้ามานะครับแล้วก็การ์ดจออย่าง ห้าพันหกร้อย XT อันนี้ก็เจอ หกพันหกร้อย ตบได้ก็จบเช่นเดียวกัน Memory สิบหก กิกครับ Storage เท่าเดิมนะคือ เจ็ดสิบห้า กิกแล้วก็แนะนำให้ใช้ เอส เอส ดี นั่นเอง Windows สิบ ครับ โอ เอส ครับ Windows สิบ ถ้าว่าอยากปรับ High ทู เค หกสิบ เฟรม หรือ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม จะเป็น Intel Core ไอ ห้า สิบเอ็ดสี่ร้อย ผมว่าสูสีกับ ไอ สาม เจ็ดสิบสอง อ่ะคือ ไอ สาม สิบสอง F สามารถชนได้ แล้วก็ เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย อันนี้ปกติ การ์ดจอเป็น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ กับ หกพันแปดร้อย XT ถ้าในปัจจุบันก็คงจะเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ แหละ เปิด Frame Gen เอาก็คงจะสูสีกว่านะครับ แล้วก็ หกพันแปดร้อย XT เนี่ยก็เจอกับ เจ็ดเจ็ด XT เจ็ดหก XT มาเนี่ยแรม สิบหก กิกเท่านั้นครับ แล้วก็ Storage เจ็ดสิบห้า กิกเหมือนเดิมนะครับ Windows สิบ เหมือนเดิม แต่ถ้าอยากเล่น โฟร์ เค หกสิบ เฟรมแล้วปรับสุด Very High ต้องเป็นสเปคอะไรนะครับ ซี พี ยู ก็จะเหมือนเดิมนะคือ ไอ ห้า สิบเอ็ดสี่ร้อย แล้วก็ ห้าพันหกร้อย แต่ว่า จี พี ยู เนี่ย rtx สี่ศูนย์แปดศูนย์ ใช่ไหมกับการ์ดจอ เจ็ดพันเก้าร้อย XT อันนี้ผมมองว่ามันจะเวอร์ๆไปนิดนึง เพราะผมมองว่าเขามองในมุมของ Native ไง พลังดิบไง ไม่ได้มี เอ ไอ Upscaler ต่างๆนานาผมมองว่าน่าจะสูงเกินไปที่ โฟร์ เค หกสิบ อาจจะเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Super วันนี้ก็ยังอยู่ก็ได้นะครับ แรม สิบหก กิกครับ Storage เจ็ดสิบห้า กิก แล้วก็ โอ เอส Windows สิบ หกสิบสี่ บิต พอมาถึงที่ iHAVECPU ได้มีโอกาส test ไปเนี่ย ราคาจะอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ซึ่งผมเองก็เพิ่ง test ไป สเปคเครื่องที่ iHAVE เนี่ยใช้ทดสอบเนี่ยจะเป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย เนาะ หก core สิบสอง thread Turbo สี่จุดสอง ซึ่งมันเท่ากับ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ แต่ว่าอันเนี้ยมันมี optional อยู่คือคุณสามารถเพิ่มเป็น ห้าพันหกร้อย ได้ครับ ราคาบอกแค่ ห้าร้อย บาท แนะนำให้เพิ่มนะ เพราะมันได้ cache เป็น สามสิบสอง เมก เมนบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม เอ Pro การ์ดจอเป็น ASUS ตัว Dual อาร์ เอ็กซ์ หกร้อย RAM ดี ดี อาร์ โฟร์ สิบหก กิกครับ Power Supply หกร้อย วัตต์ เคสเป็น ดี เค สามหกหนึ่ง iHAVECPU ราคาเนี่ยรับเอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ผมลองปรับที่ Full เอช ดี Very High แล้วเราใช้ เอฟ เอส อาร์ สาม Balance บวก Frame Generation Frame Rate พุ่งไปถึง หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม แบบนี้คือเล่นได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ตอนแรกไปเปิดเป็น เอฟ เอส อาร์ Balance ใช่ปะแล้วก็ปรับมาเน้นให้ความสวยงามมันเพิ่มขึ้นก็คือ Frame Rate จะลดลงแต่ความสวยงามมันจะเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็ปรับ เอฟ เอส อาร์ เนี่ยเป็น Quality ซะ แต่ว่ายังพึ่ง Frame Gen เหมือนเดิมก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรมตรงนี้ แล้วถ้ามุมของพลังดิบ Full เอช ดี Very High เนี่ยก็ได้ ห้าสิบถึงหกสิบ เฟรม แต่ถ้าแบบ Full เอช ดี เป็น Very High อ่ะใช้พลังดิบแล้วก็เปิด Frame Gen เนี่ยจะได้ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เฟรมนั่นเองก็อันนี้ถือว่าผมว่าโอเคสุดละ เราก็ต้องค้าง Frame Gen ไว้อะเนาะแต่ถ้าอยากได้แรงกว่านั้นครับ อีกเครื่องหนึ่งอะนะจะเป็น Ryzen ห้า แปดพันสี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง thread Turbo สี่จุดเจ็ด กับการ์ดจอที่เป็น rtx สี่ศูนย์หกศูนย์เนี่ย RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ ไฟว์ นะครับที่ผมทดสอบไปนะครับราคาอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสี่พัน นะ สองสี่เก้าเก้าศูนย์ อันเนี้ยเราก็จะเล่นได้ ดีขึ้น Full เอช ดี Very High นะครับเปิด ดี แอล เอส Frame Gen ก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบห้า เฟรม Full เอช ดี Very High ครับปิด ดี แอล เอส แต่เปิด Frame Gen นะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม Full เอช ดี พลังดิบครับ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า เฟรม ดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการ์ดจอที่รอดจริงๆ เราพูดถึงสเปคแนะนำจบหมดแล้วนะ เอาจริงๆแล้วผมมองว่า ซี พี ยู ห้าพันห้าร้อยเนี่ยไหว สี่พันห้าร้อย ก็ไหวฮะ แล้วที่เหลือก็ยิ่งดีนะ ห้าพันหกร้อย ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี ห้าแปด เอ็กซ์ อะไรพวกเนี้ยมันก็ได้ดีอยู่แล้ว เจ็ดพัน ซีรีส์เล่นได้ทุกตัว ส่วนของ แรม ก็ สิบหกกิกก็พอ แต่อัพเป็น สามสิบสอง ได้ก็แล้ว แต่ส่วนของการ์ดจอควรเริ่มที่ สามศูนย์ห้าศูนย์ จะ play safe ที่สุด สามศูนย์ห้าศูนย์ เปิด เอฟ อาร์ สาม Frame Gen นี่รอดอยู่ แล้วก็เป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ เปิด ดี เอส สาม Frame Gen ก็รอด สี่ศูนย์หกศูนย์ Ti พวกนี้เรียกว่าสบายดีกว่า รวมถึงที่แรงกว่านั้นอาจจะเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ Ti พวกนี้ก็จะแรงกว่านั่นเองสำหรับค่ายแดงนะครับควรเริ่มต้นที่ อาร์ หกพันหกร้อย หกพันหกร้อย ก็เปิด เอฟ อาร์ สาม Frame Gen เมื่อกี้เท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม แล้วก็ เจ็ดพันหกร้อย เจ็ดพันหกร้อย เอ็กซ์ ที เจ็ดพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ ที ก็จะได้แรงเช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือในมุมของ Full เอช ดี แต่ผมมองว่าแบบนี้ ทู เค ก็ไหว เพราะว่า Full เอช ดี หกร้อยหกสิบ เฟรม โฟร์ เค แปดสิบ เฟรม แล้วก็ ทู เค เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ประมาณนี้นะครับ นี่คือสเปคที่เล่น Ghost of Tsushima ได้ก็คือเป็นเกมที่ภาพสวย แต่ว่าสุดท้ายแล้วมัน portable มาดี มัน optimization มาดีนะครับทำให้มันไม่กินสเปค แล้วมันก็สามารถเล่นได้แบบมีความสุข แล้วก็ไม่กินสเปค ด้วยความที่มันมี ดี แอล เอส สาม มี Frame Gen มี เอฟ อาร์ สาม ต่างๆนานาเนี่ย มันก็สามารถช่วยทำให้การ์ดจอรุ่นเบาๆ รุ่นต่ำๆ สามารถไปรอดด้วยเทคโนโลยีที่ว่า Frame Generation หรือ เอฟ อาร์ สาม คือ Frame Gen มันมี สอง ค่ายนะ จะแดงจะเขียวก็แล้วแต่นะครับ ถ้าใช้แดงก็จะเรียกว่า เอฟ อาร์ สาม ถ้าใช้เขียวก็จะเรียก ดี แอล เอส สาม เป็นต้นนั่นเอง ถือว่าเป็นเกมที่ไม่กินสเปคเท่าไหร่ ตามความเข้าใจผมนะถือว่าไม่กินสเปคเท่าไหร่ ถ้าเอาชัวร์ๆสี่ศูนย์หกศูนย์ หกพันหกร้อย พวกนี้ชัวร์ๆเลยนะ แต่ถ้าแรงกว่านั้นได้ก็ยิ่งดีนั่นเอง และนี่คือสิ่งที่ iHAVECPU เล่าให้ฟังว่า ถ้าคุณอยากเล่น Ghost of Tsushima มันจะต้องเป็นสเปคอะไร ยังไง ราคาเท่าไหร่ อยากเห็นเกมไหน อยากเห็นขั้นต่ำของอะไร ลองคอมเมนต์มาได้ สุดท้ายฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยแล้วกัน แล้วสุดท้ายแล้วครับ ดูผมแล้วซื้อผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ